สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเลาะกระดูกไก่กันนะคะ ไก่ที่เราเอ่อนำมาเลาะกระดูกวันนี้เป็นส่วนของสะโพกนะคะ ที่เราจะ เอามาไว้ทำเมนูไก่ทอดนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาเลาะกระดูกเราก็ล้าง ให้สะอาดก่อนนะคะ สักสองสามน้ำนะ ใช้เกลือล้างดับกลิ่นคาวก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาเลาะเอากระดูกออกนะคะ ก็จะเป็นเนื้อสะโพกแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเลาะเอากระดูกตรงกลางออกค่ะ พอเราเลาะได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดครึ่งนะคะ ตัดตรงกลางทีนึงก็จะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนกระดูกนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะ เราจะเก็บเอาไว้ ใส่ในหม้อน้ำซุปพรุ่งนี้เช้านะคะ นี่ค่ะ บางทีมีกระดูกเล็กๆแบบนี้เราก็เก็บออก อ่า เราก็ตัดออกด้วยนะคะ มีพี่ๆหลายคน อ่า สงสัยนะคะว่าข้าวมันไก่หน้ามอใช้เนื้อส่วนไหนนะคะ ในทำ ในการทำไก่ทอด ข้าวมันไก่หน้ามอใช้เนื้อส่วนสะโพกนะคะ เอามาเลาะค่ะ เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดครึ่งก็จะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็คงหายสงสัยแล้วนะคะ ว่าข้าวมันไก่หน้ามอใช้เนื้อส่วนไหนในการทำข้าวมันไก่นะคะ อ่า ในการทำข้าวมันไก่ทอดนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอใช้เนื้อสะโพกค่ะ เพราะคิดว่าเนื้อสะโพกมันน่าจะเป็นส่วนที่นิ่มที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นส่วนของเนื้ออกมันก็จะแข็งนะคะ คนส่วนใหญ่จะชอบทานเนื้อสะโพกมากกว่า อ่า เนื้ออกนะคะ เพราะว่าเวลาทอดออกมาแล้วมันจะไม่แข็งเหมือนเนื้อ เนื้อส่วนหน้าอกนะคะ นะคะ เทคนิควิธีการทอดต่างๆนะคะ ก็ได้แนะนำเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ก็ลองไปไล่ดูนะ ส่วนน้ำมันที่ใช้ทอดเราก็จะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ วันนี้เราก็แล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อสะโพกส่วนที่เราแล่ได้ในวันนี้ไปหมัก เตรียมที่จะ ทอดพรุ่งนี้นะคะ